มาวันนี้พามาชมชิ้นงานนะฮะที่กำลังจะนำส่ง บริษัท ตกแต่งภายในนะฮะ interior นะครับ ตอนนี้เราจะทำงานร่วมกันที่
ไอคอนสยาม
ที่การส่งชิ้นงานครั้งที่หกนะ อ่าตอนนี้ผมก็ใช้เข็มหมุดนะฮะถ่ายเทียบให้ดูว่าเราเขียนงานได้ละเอียดขนาดไหนนะครับ อ่าก็นับเป็นนิมิตหมายอันดีนะ งานที่ส่งไปเนี่ยค่าย ลายไม้ของ ต่างชาติที่ส่งมาก็ถอยทั้งหมดนะฮะก็ยอมรับว่าสู้เราไม่ได้ นะ เดี๋ยวหางานไว้ให้ สายลายไม้ freehand กันนะเดี๋ยวเราได้ เล่นสนุกกันกับห้างใหญ่ระดับประเทศนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ให้ความสนใจนะฮะที่เล็งเห็นประโยชน์การนำไปใช้นะครับ ตัวนี้ผมเขียนที่แผ่นยิปซัมบอร์ดนะครับ ชิ้นงานที่ส่งไปก่อนหน้านี้ก็จะมีชิ้นงานที่เป็นโลหะนะฮะสามชิ้นนะครับไม้อัดสองชิ้นนะฮะ แล้วก็จะเป็นยิปซัมบอร์ดตัวนี้ ยิบยิปซัมบอร์ด ไปรอบแรกเนี่ยสามชิ้นเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยิปซัมบอร์ดอีก นะ ระหว่างรอแอปพรูฟครับผมนะขอให้ผ่านนะฮะ ถ้าผ่านเนี่ย จะได้ ยกระดับงานเขียนลายไม้งานเพ้นลายไม้ของเรานะให้มีความ เทียบเท่าระดับอินเตอร์นะฮะความละเอียดยิบระดับไม้วิทยาศาสตร์ที่เขาขายกันทั่วไปนะแต่เป็นงานเพ้นมือนะแบบนี้หาไม่ได้หาที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะครับ ค่ายต่างชาตินะของเวียดนามของนี่มาก็ส่งชิ้นงานมาก็ยอมถอยให้เราเพราะ สู้ความละเอียดไม่ได้นะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมอาจารย์สอนลายไม้ Freehand ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับฟังรับชมครับสวัสดีครับ